ทักทายสบายดีตอนแลงวันศุกร์เด้อทุกคน ฮอดวันศุกร์มื้อใดก็ดีใจสิได้เมือบ้าน เมือบ้านทิดนี่นะ แม่บอกว่าไปขนข้าวเด้อ ฟ้าวมาฟ้าวมา ย้านฝนตกฮำข้าว หลังจากเลิกจากห้องเฮียนแล้ว เฮาก็พากันฟ้าวเมือหอ แล้วก็ฟ้าวเมือเกียมเครื่องเมือเฮือนโดยทันที อันนี้คือภาพบรรยากาศที่ว่าฟ้าวแฮง จับกล้องแล้วก็ถ่ายรูปย่างแบบชิลๆ พะนะ เอามาตามทางก็สิมาซื่อๆ ก็บ่ได้เด้เนาะ เพราะว่ามื้อนี้เนี่ยเฮามีนัดส่งเครื่องให้กับลูกค้าอยู่ประมาณสองสามหม่องนี่แหละ บรรยากาศตอนนี้ก็สิมืดๆ ครึ้มๆ แหน่เด้อ เพราะว่าตอนนี้นะมันอยากค่ำมืดแล้วทุกคนเอ้ย แวะส่งเครื่องไปส่งเครื่องมาก็ค่ำแล้วได้บัดนี้นะ ปานนั้นเพิ่นบอกว่าฟ้าวเมือเฮือน มาฮอดเฮือนก็จึ้งเลย เห็นแต่กองข้าวเต็มอยู่ ว่าสิมากู้ข้าวคือสิบ่ทันแล้วละ เปียกเบิดแล้ว พอแต่มาฮอดแม่ก็ว่าคือนานมาแท้ อันนี้คือถ้าเครื่องแกงหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ถ้าเฮาตั้งแต่เว็นๆ พู้นแหละ เพิ่นว่า แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้มาจักเทื่อนะ เพิ่นบอกว่าถ้าเครื่องหน่อไม้มาแต่สะหวันว่าซั่นทุกคนเอ้ย ตั้งแต่ขับรถมาแต่พุ้นก็แวะหั้นแวะนี่ ก็เลยแบบค่ำมืดแหน่ อันนี้คือสภาพที่ยังบ่ทันได้แก้เครื่องซ้ำ ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่ว่าซั่นทุกคน อันนี้คือกำลังต้มเนาะ ขั้นตอนกำลังต้ม บ่แม่นกำลังต้ม ตอนนี้นะมันแกงแล้ว โอ้ย ผู้พากย์เสียงตอนนี้ก็เริ่มสับสนวินงงแหน่เด้อ เพราะว่าตอนนี้นี่อยากนอนแหน่หน่อยหนึ่ง แม่เว้าว่ามื้อนี้นะฟ้าวนอนเด้อ เพราะว่ามื้ออื่นสิได้ลุกมาตากข้าวแต่ดึกๆ หลังจากที่เฮาแกงหน่อไม้หน่อมันแล้ว แล้วก็สิพากันมากินข้าวกินน้ำกันเด้อบัดนี้นะ มา มา ซุมเจ้าเอ้ย มากินแกงหน่อไม้แซ่บๆ ยามแลงนำกัน มื้อนี้ก็สิกินข้าวแลงแบบฟ้าวๆ ฟ้าวอาบน้ำแล้วก็ฟ้าวกินข้าวแล้วก็ฟ้าวเมือ หมายถึงเมือนอน หลังจากที่เฮานอนแป๊บเดียว นอนนาทีเดียวส่ำว่า แล้วก็ตื่นแจ้งขึ้นมา แล้วก็มากันกินข้าวกินน้ำได้บัดนี้นะ หลังจากกินข้าวกินน้ำลงท้องลงไส้เรียบร้อย แล้วก็สิพากันมายายข้าวยายน้ำ อันนี้ก็คือยายไปบางส่วนแล้ว ยายไปยายมาก็เลยคิดส่วน อ้าว ลืมตั้งคลิปว่าซั่น ลืมตั้งอันนั้นทุกคน ลืมตั้งกล้องไว้ บอกท่านผู้ชมว่าเฮาสิตัดคลิป แต่ว่าเฮาสิบ่ตั้งกล้อง มันก็สิบ่เห็นเด้เนาะ ต้องแบบไปตั้งกล้องก่อน หลังจากที่เกียมทุกอย่างเรียบร้อย แล้วก็มาถ่ายรูปตัวเองกันแก๊กหนึ่ง แก๊กไปแก๊กมา ถ่ายรูปแล้วก็อัดคลิปไปนำ สำหรับข้าวของสาวเกดที่ว่าเปียกฝนนี่ก็สิอยู่ประมาณ 40 สอบนี่แหละทุกคน ก็เป็นจำนวนที่ว่าก็หลายเติบเนาะ ส่ำสิตาก มื้อนี้นะตากจนว่าทั่วทีปทั่วแดน จักว่าพอหรือบ่ หว่างตากนี่ ย้านแต่หว่างตากบ่พอเด้อมื้อนี้นะ ถ้าว่าเดิ่นเฮือนสาวเกดยังบ่ทันพอหว่างตาก สิไปหาตากบ่อนนั้นเฮือนไผเด้เนาะบัดนี้นะ เฮือนไผว่างบอกแหน่เด้อ สิไปตากข้าว เพราะว่าตอนนี้นะตากบ่หวาดบ่ไหวแฮงอีหลี 40 50 สอบ สิเอาตากปางใดเนาะนี่ ทำอิดเว้ากันกับแม่ไว้ว่า มื้ออื่นสิมากู้ข้าว ย้านฝนตกฮำว่าซั่น มาบ่ทันฮอดซ้ำ ฝนก็ฮำข้าวก่อน ทางพ่อกับแม่ทางนี้ก็พากันไปกู้ข้าว แล้วก็หลายๆ คนพู้นแหละ ชวนกันไปกู้ข้าว แล้วจั่งได้เอามา แล้วก็มาปั่น แล้วก็ใส่กระสอบมาแบบนี้ ฝนก็เลยฮำข้าวไปหลายเติบ มื้อนี้ก็เลยได้ต้องมาจัดแจง แล้วก็มาตากข้าวตากน้ำไว้ เพราะว่าถ้าว่าเฮาบ่ตากไว้นะ มันสิเป็นแบบ ເຂົ້າມັນຊິ ເອີ້ນວ່າໃດ ມັนก็สิกินบ่แซ่บแหล้วเนาะ เพราะว่าข้าวมันบ่แห้งหั้นนะ จั่งใดก็จั่งแหล้วเนาะ มื้อนี้ต้องพยายามตากให้มันเบิดนี้ และสำหรับพระเอกของเฮาในมื้อนี้ก็คือสาวเกดเอง ก็ขนลงมานี่แหละ เพราะว่าบ่มีพระเอกขี่ม้าขาวมาซ่อย ชีวิตจริงนี่มันบ่คือในหนังเนาะ บ่มีพระเอกขี่ม้าขาวมาซ่อย มันสิมีม้าขาวจั่งใดเนาะ ขนาดโตม้าแท้ๆก็ยังบ่ค่อยเห็นเลยแถวนี้นะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก ข้าวส่ำนี้สู้ไหว สู้ไหว เพราะว่ามื้อคืนนี้เฮานอนเหยียดแอวเบิดคืน เหยียดซื่อแท้ซื่อว่า เพราะว่าฮู้ว่ามื้อนี้ต้องได้ใช้แบบเวียกแอวอย่างหนัก เพราะว่าได้ดึงหั้นดึงนี่ แล้วก็ได้ยู้หั้นยู้นี่ ก็สิได้แบบเฮ็ดเวียกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น หลังจากที่ดึงเข้าไปดึงมาก็หลุดทุกคน สายในกระสอบข้าวนำหลุด ก็เลยเหี่ยไปครึ่งหนึ่ง แม่แนมมาเห็นก็ โอ้ เบิดแล้วเนาะ ลาวว่า เหี่ยลงไปอึกกระทึกกะอย่ามันดอกทุกคน อันนี้ข้าวเฮาบ่มีไผฮ้าย หลังจากที่เฮาดึงลงมากองไว้แล้ว เฮาก็สิพากันหามไปกับเอื้อยเฮาสองคน ถ้าว่าเฮาหามคนเดียวนะ ย้านมดลูกสิหย่อนเบิดหั้นนะทุกคน จั่งใดมดลูกหย่อนสิแบบ มันสิยากไปทางหน้าหั้นนะ หลังจากที่แม่เห็นว่าเฮาเฮ็ดข้าวเหี่ย ก็ย่างมาจอบเบิ่ง โอ้ พุ้นนะ สะแม่นซาดเนาะ ก็บ่ได้เหี่ยหลายเด้อเนาะ เหี่ยไปครึ่งสอบหนึ่งนะ บ่ได้เหี่ยหลายปานใด หลังจากนั้นเฮาก็พากันขนใส่ล้อ บ่แม่นพากันดอกเนาะ เฮาผู้เดียวนั่นแหละ และแม่ก็ย่างตามหลังไปนำ โอ้ย ย้านเฮ็ดเหี่ยอีกนะมา แม่ย่างตามหลังไปผู้เดียวยังบ่พอ ยังให้เอื้อยย่างตามหลังไปอีก สงสัยย้านเฮาพาเฮ็ดอันข้าวคว่ำอยู่เนาะ อ้าว ยู้ไปแล้วก็ยู้กลับมาเอาใหม่ เพราะว่านี่มันยังแบบหลายสอบอยู่ทุกคน ยู้เบิดมื้อเบิดเว็นจักสิเบิดหรือบ่ ยู้ไปนี่แบบฮีโร่เลย เกิบก็บ่ได้ใส่เนาะ โอ้ย แดดแท้แดดว่ามื้อนี้นะ แต่ว่าแบบจักมันเป็นหยังจั่งบ่อยากใส่หั้นนะ งงคือกัน สำหรับข้าวมื้อนี้ก็จัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลย มีทุกเต็นท์ มีทุกเต็นท์ มีอันว่างใดว่างหนึ่งสิไปตากให้มันเบิดนี่แหละ บางคนก็อาจสิถามว่าเป็นหยังคือบ่ตากอยู่เดิ่นอยู่นอกเลยอีสัง มันสิกู้ยากเนาะ เพราะว่าแบบลางเทื่อฝนตกอิหยังลงมาแล้วมันสิกู้ยากหั้นนะ เฮาก็เลยแบบตากอยู่ทางในเฮือนเป็นส่วนหลาย ส่วนนอกก็สิมีอยู่ดอกจำนวนหนึ่ง แต่ว่าสิบ่หลาย เวลาฝนตกอิหยังมาก็แบบเอาทันอิหยังประมาณนี้เนาะ เฮ็ดจั่งใดซะเนาะ ก็แนวอยากกินข้าวแซ่บก็ต้องอยากให้มันแห้งมันหยังนั่นแหละ ถ้าบ่ตากเพิ่นก็สิบ่แซ่บนะ ออกมาก็สิเป็นบูดๆเน่าๆ มันก็สิบ่แซ่บแหล้วเนาะ ขายก็สิบ่ได้ราคาเด้อ สำหรับ FC บางคนที่ถามเข้ามาว่า ช่วงแบบนี้แบบเงินเฟ้อหั้นนะทุกคน แบบคนลาวอยู่กินจั่งใดจั่งว่าอยู่กุ้ม ก็คืออย่างที่เห็นเลยเด้อ เพราะว่าเฮาแบบมีข้าวมีน้ำอยู่ในเล้าอิหยังประมาณนี้ ถ้าว่าอยากเป็ดอยากไก่ก็คือแบบเลี้ยงเนาะทุกคน เลี้ยงแล้วก็อยู่ในหนองก็เลี้ยงปลา แล้วก็ปลูกหน่อไม้หน่อมัน คือแบบอาหารการกินนี่บ่ค่อนข้างสิแบบว่าอึดเนาะ และส่วนหลายก็สิบ่ค่อยได้ซื้อหั้นนะ ก็บ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังคนลาวคือว่ายังอยู่กุ้มอยู่ได้ ถึงว่าอัตราเงินเฟ้อสิสูงปานใด แต่ก็บ่ค่อยมีผลกับเฮาพอปานใด ก็สิมีผลอยู่ประมาณ 30 ถึง 40% นี่แหละ ก็สิมีอยู่เนาะ ว่าบางเทื่อก็ได้ออกตลาดออกหั้นออกนี่ ก็ได้ซื้อหั้นซื้อนี่ แต่ก็ส่วนหลายก็บ่ค่อยได้ออกดอกทุกคน ส่วนหลายก็สิแบบกินแถวบ้านแถวเฮือนเฮานี่แหละ มีข้าวอยู่ในเล้า มีอาหารการกินแบบอ้อมฮอบเลย มันแบบเป็นผักเป็นหญ้าเป็นหยังก็แบบส่วนหลายเฮาก็ปลูกไว้หั้นนะ หรือสิเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละ หลังจากที่พากไปพากมาก็สิเริ่มเหงานอนแล้วเด้อบัดนี้ เพราะว่าตอนนี้น่ะอยู่ประมาณอัน 4 ທຸ່ມບໍ ຫຼື 5 ທຸ່ມ ອັນນີ້ບໍ່ແນ່ໃຈທຸກຄົນວ່າມັນປະມານໃດເນາະ ຖ້າວ່າທຽບເປັນໂມງໄທ. ຖ້າວ່າທຽບເປັນໂມງລາວ ຕອນນີ້ກໍຊິປະມານ 10 ໂມງຫັ້ນນະ ຊິປະມານນີ້ເນາະ. 10 ໂມງກາງຄືນໄດ໋ລະ ບໍ່ແມ່ນ 10 ໂມງກາງເວັນ. ສຳລັບຜູ້ພາກສຽງນີ້ກໍຊິມີບັນຫາທາງສາຍຫູສາຍຕາແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຕາກໍເລີ່ມໂຍດໆລົງແລ້ວທຸກຄົນ ຫົວກໍເລີ່ມແບບຢາກໝູນໝອນລະເດີຕອນນີ້ນະ. ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າຊິພາກຈົບບໍ່. ໃຜທີ່ບໍ່ທັນໄດ້ນອນຕອນນີ້ກໍເອົາຄ້ອນມາທຸບຫົວໃຫ້ສາວເກດແດ່ເດີ ພໍຊິໄດ້ແບບສ່ວງນອນຂຶ້ນມາແດ່. ສຳລັບການຕາກເຂົ້າຂອງເຮົາມື້ນີ້ກໍໜ້າຊິໃກ້ໆແລ້ວແຫຼະທຸກຄົນ ໜ້າຊິໄດ້ຢູ່ປະມານ 70-80% ເຫຼືອອີກປະມານ 20% ກໍໜ້າຊິແລ້ວແລ້ວເບິດແລ້ວ. ຄິດວ່າມື້ນີ້ໜ້າຊິເຈັບແອວໄປຫຼາຍເຕີບ ເພາະວ່າໄດ້ຍູ້ແລ້ວກໍໄດ້ຂົນມາຫຼາຍກະສອບແລ້ວ. ຜູ້ຂົນກໍຂົນໄປ ຜູ້ຕາກກໍຕາກໄປ ຜູ້ກະຫຼົ່ນກໍກະຫຼົ່ນໄປເດີ. ມື້ນີ້ໜ້າທີ່ໃຜໜ້າທີ່ມັນ ຢ່າຟ້າວໂຕນໜີກັນກໍແລ້ວກັນ. ສຳລັບບັນຍາກາດທາງບ້ານທາງເຮືອນຂອງສາວເກດໃນມື້ນີ້ກໍຊິເປັນສີແດດໆເນາະ ບໍ່ໄດ້ແດດທຳມະດາເດີ ມື້ນີ້ນະແດດເຈັບແດດແສບ ແດດແທ້ແດດວ່າ ປະກອບກັບຄວາມອິດຄວາມເມື່ອຍແດ່ ຮູ້ສຶກວ່າຢາກນອນ ຢາກນອນດຽວນີ້ນະ. ແຕ່ຄັນຊິນອນປະ FC ເຮົາທັງຫຼາຍກໍຊິບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ ຈັ່ງໃດຊິໄດ້ພາກັນມາປະທ້ວງແລ້ວແຫຼະ. ປະທ້ວງລ້າໆໄຄຢູ່ເນາະ ຄະແນນບໍ່ດຶກກະຕຸກ ຄະແນນບໍ່ດຶກຖັງຂີ້ເຫຍື້ອມາໃສ່. ຢ່າເດີ ຢ່າເດີ ຄັນດຶກກະຕຸກມາໃສ່ ຊິບໍ່ມີຜູ້ເວົ້າເປັນໆໃຫ້ຊຸມເຈົ້າຟັງໃດ໋. ບາງຄົນກໍບອກໃຫ້ໄປເປັນໂຄສົກ ບາງຄົນກໍໄປບອກໃຫ້ເປັນດີເຈ ຈັກຜູ້ໃດຊິມາຈ້າງເພິ່ນ ຖ້າວ່າມີຄົນຈ້າງກໍຊິໄປເປັນໃຫ້ຊະດອກ. ບາງຄົນກໍຖາມກັນເຂົ້າມາວ່າ ເຈົ້າໃຊ້ເອຟເຟັກໃດ ສຽງຄືແບບເລື່ອນໄຫຼຄັກແທ້ ເພິ່ນວ່າ. ເອຟເຟັກໃດກໍບໍ່ສູ້ເອຟເຟັກພາກສຽງຕົວຈິງເດ້ເນາະ ເພາະວ່າພາກສຽງຕົວຈິງນີ້ມັນຊິໄຫຼກວ່າເອຟເຟັກອີກໄດ໋ນີ້ນະ. ກໍຈັກແມ່ນເພິ່ນໄປເອົາຄຳເວົ້າຄຳຈາມາແຕ່ຊິໃດຊິຢາດອກ ຈັກເອົາມາແຕ່ທາງໃດ ໄຫຼທາດໆ ເພິ່ນວ່າ. ອັນນີ້ກໍງົງຄືກັນເນາະທຸກຄົນ ວ່າມັນມາໄດ້ຈັ່ງໃດ ກໍຄືບໍ່ໄດ້ຕຽມສະຄຣິບ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຕຽມຫຍັງ ກໍຄືນັ່ງເວົ້າແບບນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າມັນໄຫຼມາເອງ. ສຳລັບບາງຄູ່ບາງຄົນທີ່ບໍ່ມັກ ຫຼືວ່າລຳຄານຟັງສຽງ ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນຈະເວົ້າຫຼາຍ ກໍພະຍາຍາມອົດຟັງແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ ຢ່າຟ້າວຮ້າຍ ຢ່າຟ້າວຄຽດກັນຫຼາຍ ໃຫ້ເຂົາເວົ້າໃຫ້ເຂົາວ່ານຳແດ່ຈັກໜ້ອຍສອງໜ້ອຍສາມໜ້ອຍ. ດຽວຈັກໜ້ອຍກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບແລ້ວນີ້ນະ. ພາກສຽງໄປນຳກໍຮູ້ສຶກວ່າເຈັບແອວໄປນຳ ແລ້ວກໍເບິ່ງຄລິບຕົວເອງນີ້ກໍຮູ້ສຶກແຮງເຈັບແອວໜັກຂຶ້ນຕື່ມເດີທ່ານຜູ້ຊົມເຮົາເດີ. ໃກ້ຊິໄດ້ໄປຫາໝໍນວດແລ້ວເດີທາງນີ້ນະ. ພັກເລື່ອງໝໍນວດຂອງເຮົາໄວ້ກ່ອນ ຮູ້ສຶກວ່າແມ່ຂອງເຮົານະຊິໂຕນໜີແລ້ວເດີມື້ນີ້ນະ. ແມ່ບອກວ່າມື້ນີ້ນະມັນຊິຄ່ຳໆແລ້ວ ຈັກໜ້ອຍຕອນແລງນະເຮົາຊິບໍ່ມີແນວກິນ ໂອ້ຍ ໄປຫາຊອກແນວກິນມາກິນແລງກັນເດີ ເພິ່ນວ່າ. ອ້າວ ກໍເວັນແລ້ວບັດນີ້ນະ ໜ້າທີ່ຂົນເຂົ້າ ຫຼືວ່າສະເຂົ້າກໍຊິເປັນຂອງສາວເກດແລ້ວເດີບັດນີ້ນະເດີ. ສຳລັບນີ້ໜ້າຊິເປັນກອງເຂົ້າກອງສຸດທ້າຍຂອງມື້ນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ນະແລ້ວແລ້ວ ເຫຼືອແຕ່ສະອອກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ສຳລັບສີມືການສະນີ້ກໍຊິເປັນແບບຄ້າຍໆຄືເຕົາຄານ ຫຼືວ່າເຕົາຍ່າງແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ສະ ສ່ວນຫຼາຍນະມີແຕ່ແມ່ສະ. ມັນກໍຊິເປັນສີແປກໆ ສີແຕກຕ່າງອອກໄປຈາກແມ່ຂອງສາວເກດສະເດີ ຢ່າຕົກໃຈເດີວ່າ ອັນນີ້ຄືອັນຮອຍເຕົາຍ່າງ ຫຼືວ່າອີ່ສັງທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຄືແບບຄືແຮງຫັ້ນນະ ຄືຮອຍເຕົາຍ່າງແຮງຕອນນີ້ນະ. ເຄີຍສັງເກດເບິ່ງເຕົາຍ່າງຢູ່ບໍ່? ຖ້າວ່າບໍ່ເຄີຍນີ້ ຮີບຟ້າວໄປສັງເກດເບິ່ງເຕົາຍ່າງໂລດເດີ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຊິບໍ່ໄດ້ຄະລົນອີ່ສັງຫຼາຍດອກ ເພາະວ່າມື້ອື່ນເຮົາກໍຊິມີແບບສະເລັກໆນ້ອຍໆຕື່ມອີກ ເພາະວ່າຢ້ານມັນບໍ່ແຫ້ງກ່ອນ ມັນກະ สิได้อันปิ้นข้าวขึ้นมานะ เพราะว่าย้านทางลุ่มนะมันบ่แห้งคัก เฮาก็สิสะเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ และสาเหตุหนึ่งก็เป็นขี้คร้านแหน่หน่อยหนึ่ง แล้วก็เจ็บแอวแหน่หน่อยหนึ่ง และสำหรับคลิปของสาวเกดในมื้อนี้ก็สิบ่ได้มีอีสังหลายเด้อ มื้อนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมนำก็แล้วกัน ถ้าว่าเว้าอีหยังผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปก็แล้วกันว่าสาวเกดสิมาอัดคลิปอีหยัง อัดแบบอีหยังลงอีหยังประมาณนี้ อย่าลืมติดตามรับชมกันก็แล้วกัน สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขออนุญาตไปนอนพักผ่อนแล้วก็เหยียดแอวก่อนเด้อ สิได้ไปเข้าฮ้านหมอนวดแล้วแหละมื้อนี้นะ และสำหรับพี่น้อง FC ของเฮา ถ้าว่าอยากให้อันสาวเกดอัดคลิปเกี่ยวกับหยัง อยากให้เว้าเกี่ยวกับหยัง อย่าลืมบอกกันเข้ามาได้เด้อ และสำหรับท้ายๆคลิปแบบนี้ สาวเกดก็สิบ่มีหยังหลาย มีแต่คำขอบอกขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็เข้ามาติดตาม ขอบใจไปยังยอดไลค์ยอดแชร์ และก็กำลังใจจากทุกๆคนที่เฮ็ดให้สาวเกด และก็มีคลิปหลายๆคลิปออกมาจั่งซี้เด้อ ไปๆ ไปนอนบัดนี้นะ